ที่วัดป่าภูมาศแห่งนี้ และนอกจากนั้นเราก็ยังได้มาเจริญจิตตภาวนา ปฏิบัติธรรม ได้นั่งสมาธิ การกำหนด รู้ลมหายใจเข้า รู้ลมหายใจออก ทำให้สติเราเนี่ยอยู่กับเนื้อกับตัว ถ้าเราปรารถนาจะประสบความสำเร็จในชีวิต ทั้งการเล่าเรียน ทั้งหน้าที่การงาน หรือทั้งชีวิตในครอบครัวก็แล้วแต่ เราต้องฝึกการเจริญสติ ให้เรามีสมาธิได้นะอย่างต่อเนื่อง สมาธิที่เราโฟกัสได้กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างต่อเนื่องนี้เนี่ย เมื่อเรามาต่อยอดเป็นการศึกษาเล่าเรียนเนี่ย เราก็จะมีสติ จดจ่ออยู่กับวิชาความรู้ที่คุณครูสอน ไม่เฉพาะแต่ข้อความข้อมูลที่คุณครูสอน แต่สิ่งที่จะต่อยอดไปให้เราพินิจพิจารณาได้ หรือเข้าใจสิ่งที่เป็นเบื้องลึกที่ซ่อนอยู่ เราก็จะยังสามารถทำได้อยู่นะ ด้วยกำลังของสมาธิของสติปัญญา หรือว่าใน การทำงานของเราเนี่ย ถ้าเรามีสติที่ดีนะ เราลองสังเกตตัวเราเองหรือว่าเพื่อนร่วมงานก็ได้ ในข้อมูลปัญหาหนึ่งในชุดปัญหาหนึ่ง ผู้ที่มีสติที่ดีนะก็จะสามารถแก้ปัญหาได้ดี มีความฉลาด ทางการแก้ปัญหารวมทั้งความฉลาดทางอารมณ์ด้วย แต่ถ้าเกิดว่าผู้ที่มีสติที่อ่อนหรือมีสมาธิที่ไม่ต่อเนื่อง สติไม่โฟกัสกับ การงานเนี่ย การแก้ปัญหามันก็ตีรวนไปหมด สับสนปนเปกันไปหมด แล้วอารมณ์ก็เข้ามาในจิตใจเยอะแยะไปหมดนะ ถ้าผู้ที่มีสติดีนี่แม้ว่าอารมณ์เข้ามาสู่จิตสู่ใจนี่ก็สามารถกำหนดรู้เท่าทันได้ แล้วก็เห็นความดับไปของอารมณ์นั้นๆได้ สำหรับ ในการเป็นอยู่ของบุคคลในครอบครัวนะ ถ้าเรามีสติที่ดี เรามีสมาธิที่ดี มีสติที่ดีนะ เราจะมองภาพ ทั้งภาพกว้างแล้วก็ภาพลึกได้ ภาพลึกก็คือว่า ในหมู่คณะในครอบครัว จะเป็นภรรยาสามีจะเป็นบุตรธิดาก็แล้วแต่ เขามีปัญหาสิ่งใด เขาชอบสิ่งใด เขาไม่ชอบสิ่งใด เขาปรารถนาสิ่งใด เขาไม่ปรารถนาสิ่งใด อย่าว่าแต่ต้องสอบถามเลย แม้กระทั่งกิริยาอากัปกิริยาอาการ หรือคำพูดหรือแววตาก็ทำให้เราสามารถรู้ได้แล้วว่าในวันนี้วันนี้ เขามีความรู้สึกอย่างไร แล้วถ้าเกิดว่าปัญหามันเกิดขึ้น เราก็จะสามารถแก้ไขปัญหาได้ทันท่วงที นี่เรียกว่าในภาพในเชิงลึก ส่วนในภาพในเชิงกว้างเนี่ยสำหรับความเป็นอยู่ในครอบครัวแล้วเนี่ย ถ้าเรามีสติมีสมาธิมากพอนี่ เราก็จะเข้าใจว่าความเป็นอยู่ในครอบครัวนี้ก็อยู่กันโดยความเข้าใจโดยความสุข โดยความเข้าใจโดยความรักโดยความเมตตากันโดยความสุข ดังนั้นเนี่ยเราก็จะระมัดระวังสิ่งที่มันจะทิ่มแทงจิตใจของบุคคลอื่น เป็นคำพูดหรือการกระทำของเรา บางครั้งเราอาจจะอารมณ์ไม่ดีหัวเสียมาจากในหน้าที่การงาน แต่ถ้าเกิดว่าเราเอาความรู้สึกขุ่นข้องหมองใจหรืออารมณ์ไม่ดีในหน้าที่การงานนั้นไปใส่กับคนในครอบครัว มันก็จะเกิดรอยร้าวหรือความแตกแยกความร้าวฉาน ในครอบครัวได้ แต่ก็ไม่ใช่ว่า ไม่มีการ เกี่ยวข้องโดยการที่ปรับความเข้าใจเลยนะ บางทีการอยู่ร่วมกันก็ต้องมีความปรับความเข้าใจบ้างให้รู้บ้างว่า ใครเป็นเด็กใครเป็นผู้ใหญ่ ให้รู้ว่าใคร ทำหน้าที่สิ่งใดในองค์กรหน่วยเล็กๆของเราเนี่ยที่เรียกว่า ครอบครัวนี้ ความรักในครอบครัวเนี่ย คือสิ่งที่เมื่อบุคคลอยู่ร่วมกันมันก็มีความรัก แต่ว่าเวลาปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ย ไม่ใช่เฉพาะความรักความเมตตาเท่านั้นแหละ จะต่อยอดไปถึงความเป็นอุเบกขาด้วยนะเพราะ จะเป็นความรักที่ไม่ก่อให้เกิดความ ทุกข์ตามมา ความรักแบบไหนที่เป็นความรักที่ก่อให้เกิดความทุกข์ตามมาคือความรักความผูกพัน ความห่วงหาอาทร ความไม่อยากจะพลัดพรากจากกัน แต่ความรักในทางพระพุทธศาสนานั้นน่ะความเมตตาในพระพุทธศาสนานั้นน่ะ ท่านมีปัญญาเข้าไปสัมปยุตด้วย หรือว่าจะเรียกได้ว่ามีอุเบกขาในตัว คือเมื่อถึงคราวที่อยู่ร่วมกันก็อยู่ร่วมกันด้วยเมตตาจิต เมื่อถึงคราวที่จะต้องจากกันไป ก็วางใจเข้าใจได้ว่ามันเป็นสัจธรรม มันเป็นธรรมะมันเป็นสัจธรรมตามธรรมชาติ เมื่อวานนี้ได้ไปเยี่ยม โยมท่านหนึ่งป่วยเป็นโรคร้าย อยู่ที่โรงพยาบาลระยอง ฝั่ง ลูกหลานก็มีความ รักมีความเมตตาอยู่นะ ก็เลยให้ความเป็นห่วงว่าโดยความที่เป็นครอบครัวที่ มีความรักมีความอบอุ่นกันเนี่ย ก็อาจจะมีผลอย่างหนึ่งคือบางทีเราอาจจะลืมไปหรือว่ารู้ไม่เท่าทัน กลไกในจิตใจ ก็พูดง่ายๆว่าจะมีความห่วงหาอาทรหรือว่าไม่อยาก ที่จะเจอความพลัดพราก ไม่อยากที่จะนะให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งล้มหายตายจากไป ก็เลยได้ไป เยี่ยมและได้ไปให้ข้อคิด ฝั่ง ลูกๆก็ ค่อนข้างจะเป็นห่วงคุณพ่อที่ป่วยเพราะว่า เวลาป่วยแล้วบางทีอาจจะมี การเศร้าโศกหรือว่าพูดนั่นพูดนี่หรือแม้กระทั่ง ร้องไห้ แต่เมื่อวานนี้ไปก็ได้ถามว่า เป็นอย่างไรบ้าง ฝั่งคนป่วยผู้เป็นพ่อก็บอกว่า ก็ยังไหวอยู่ ถามว่าหายใจได้เท่าไหนเต็ม10หายใจได้5เต็ม10เพราะเชื้อก็ลุกลามไปที่ปอดนะ แล้วอาการเจ็บตับไตไส้พุงข้างในนะ เต็ม10เจ็บเท่าไหร่ เจ็บ7เต็ม10ก็ดูว่าเขาค่อนข้างจะทำใจได้ ก็เลยถามว่า กลัวไหม เขาก็ถามว่า พระอาจารย์หมายความว่ากลัวอะไร เราก็บอกว่ากลัวที่จะต้องจากกันไหมกลัวที่จะต้องไปไหม เขาก็บอกว่าไม่กลัวหรอกทำใจไว้แล้ว นะ ในหน้าที่ของความเป็นคนก็ทำมาสมบูรณ์พร้อมแล้ว บุญกุศลอะไรก็เตรียมไว้ พร้อมแล้ว หน้าที่ของความเป็นสามีก็ทำมาดีแล้ว หน้าที่ของความเป็นพ่อหน้าที่ของความเป็นคุณตา เป็นคุณปู่ก็ทำมาครบถ้วนแล้ว ไม่กลัวอะไรนะเพียงแต่อยากจะให้ คุณหมอดูแลว่าให้ไปแบบ ไม่ทรมาน เอาหลังจากนั้นเราก็เลยคุยกับฝั่งลูกนะ ลูกก็บอกว่าเอาเราก็บอกไหนบอกว่าเขา ร้องห่มร้องไห้อะไร คุยไปคุยมาก็เลยทราบว่า เป็นแต่เพียงอาการตอนนอนหลับไป ก็เลยได้เจริญพรบอกว่า เวลาที่นอนหลับเนี่ยบางทีสติอ่อน สติของคนนอนหลับเนี่ยมันอ่อนมันไม่เหมือนกับสติของคนที่ตื่น หรือแม้กระทั่งสติของผู้ที่เจริญสติทำสมาธินั่งสมาธิอยู่อย่างนี้สติต่อเนื่อง สติของคนที่นอนหลับเนี่ยอ่อน ความ แปรปรวนไปของธาตุมันย่อมมี อาพาธความแปรปรวนไปของธาตุนี้ย่อมมี เวทนาความเจ็บป่วยของร่างกายเนี่ยมัน ก็มีอยู่ แต่ว่า จะรู้สึกตัวเหมือนตอนที่ตื่นเต็มที่ไหมมันก็คงจะไม่รู้สึกตัวเหมือนตอนตื่นเต็มที่ แต่สติมันก็น้อยลงไปด้วยสติมันก็ถอย ลงไปด้วย แล้วก็ ฤทธิ์ ของยาอีกนะ ยาที่คุณหมอให้จะเป็นยานอนหลับจะเป็นมอร์ฟีนอะไรต่างๆก็ทำให้สติมัน ด้อยลงไปอีกนะ ดังนี้ ความฝัน จะเอามาเป็นประมาณไม่ได้นะ แม้ว่าเขาฝัน แล้วเราเห็นว่าเขาร้องไห้ตอนที่ ฝัน บางทีอาจจะเป็นแต่เพียง จิตใต้สำนึกลึกๆหรือว่าเป็นกระแสทางอารมณ์ ของปุถุชนที่ยังมีอยู่ ถ้าเกิดว่าเป็นพระอริยเจ้าแล้วก็คงจะ ไม่เอาสิ่งต่างๆเป็นประมาณ อย่าว่าแต่คนป่วยเลยนะตัวเราเองเนี่ย แม้ว่าบางทีนอนหลับแล้วก็ฝันไป เรายังทึกทักคิดว่ามันเป็นจริงนะ บางคนนอนไปผ้าห่มพันคอ สติที่มันอ่อนเนี่ย มันทำให้จิตเนี่ยมันปรุงไปว่า ฝันว่ามีคนมาบีบคอบ้าง หรือผ้าห่ม พันเท้า บางทีก็ ปรุงแต่งไปว่า ฝันว่าจมน้ำมีอะไรมาพันเท้าบ้าง นี่อย่างนี้เป็นต้น ฝันเหล่านี้เนี่ยมันเป็น ความฝันที่มันปรุงไปตาม ธาตุของร่างกาย ถ้าไปถามครูบาอาจารย์ท่านท่านก็บอกว่า ความฝันมันก็เป็นเรื่องของร่างกายแล้วเนาะ พระอริยะท่าน ละความยึดถือสิ่งต่างๆของ ขันธ์ทั้งห้าหมดแล้วนะ แต่ท่านพูดสั้นๆนะ เคยไปถามครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าฝันมันก็คือขันธ์ละ พระอริยเจ้าท่านไม่ยึดขันธ์แล้ว นะ ก็ เลยหมดความสงสัย เมื่อก่อนก็สงสัยว่า ถ้าพระอรหันต์ ยังมีความฝันหรือไม่มีความฝัน ถึงตอนนี้ คำตอบนั้นจะเป็นยังไง ก็สุดแล้วแท้แล้วแต่ว่า เข้าใจประการหนึ่งว่าถ้าพระอรหันต์ท่านละความยึดในขันธ์ทั้งห้าหมด ฝันมันก็คือขันธ์ละเนี่ยครูบาอาจารย์ท่านบอกอย่างนี้ ฝันมันก็คือขันธ์ละ พระอรหันต์ท่านไม่ยึดขันธ์แล้วนะ แต่ความฝันนี้ มันก็มักจะอยู่คู่กับคนไทยมันนานนะ หรือแม้แต่ผู้ปฏิบัติธรรมนี่บางครั้ง เราเจริญสติ ต่อเนื่องบางทีจิตมันก็อาจจะบอก เหตุอะไรบางอย่างนะ นอนหลับไปบางทีมันอาจจะ ฝัน แล้ว ในตอนเช้านะมันมีอะไรที่มันเป็นจริงเช่นนั้น หรือว่าอาจจะเจริญสติอยู่ในสมาธิที่มัน หย่อนลงไปสักนิดนึงมันมีภาพมีอะไรต่างๆเขาก็บอกว่าเป็นนิมิตนะ นิมิตก็เป็นเครื่องที่มันจะหมายได้ว่า มันจะเกิดเหตุการณ์สิ่งใดในอนาคตนะ ถ้าคนไปเชื่อในเทวดาอินทร์พรหมยมยักษ์ก็บอกว่าโอ้สงสัยเทวดามาดลจิตดลใจ แต่จริงๆแล้วคือจิตที่มันฝึกนั่นแหละจิตที่เราฝึกนั่นแหละ แต่ เป็นจริงเช่นนั้นหรือไม่เป็นจริงเช่นนั้นมันก็คือขันธ์ พระ อริยะเจ้าท่านก็ ไม่ยึดแม้ว่ามันเป็น นิมิตที่จริง ก็ไม่ไปตาม ยึดนะ มีประวัติในประวัติของหลวงปู่เจี๊ยะนะ มีพระรูปหนึ่งภาวนาแล้วก็ ตอนเช้าก็บอกหมู่คณะว่าเดี๋ยววันนี้จะมี รถคันนี้คันนี้สีนี้มาทำบุญมาถวายอาหารอันนี้อันนี้ ตอนเช้า ก็รถก็มาจริงๆคันนี้คันนี้สีนี้สีนี้โอ้พระเพื่อนๆก็ ฮือฮาเลยว่าโอ้ทำไมรู้ได้เก่งมากภาวนาเก่งมาก อีกวันหนึ่งก็ บอกว่าเดี๋ยวจะมีคนนั้นคนนี้มาถวายสังฆทานนั้นนั้นอันนี้ พอถึงเวลาก็โอ้มีจริงๆนะ คราวนี้พอ บุคคลที่ไม่ได้ฝึกความปล่อยวางนะ บางทีก็ไปยึด ใน สภาวะธรรม ไปเกิดความยินดีเกิดความยินร้าย อย่างเช่นกรณีนี้เกิดความยินดีนะ ไปยึดนะในนิมิตนะ ต่อมาสมาธิก็เสื่อม มันก็ไม่เป็นไปตามนั้นนะ หลวงปู่เจี๊ยบบอกว่า ไอ้ที่อย่างนั้นอย่างนี้นะ ท่านก็เห็นแต่ท่านไม่ได้พูด อันนี้เราก็มาวิเคราะห์ก็คือท่านไม่ได้ยึดในสิ่งที่ท่าน รู้ในสภาวะธรรมที่เหนือธรรมชาติอันนั้นนะ ถ้าอยากจะไปรู้รายละเอียดจริงๆอันนี้อาตมาก็อ้างอิงตามในหนังสือประวัติหลวงปู่เจี๊ยะนะ ลองไปหาดูนะในประวัติหนังสือหลวงปู่เจี๊ยะ นั่นคือกำลังของสมาธินะ ความฝันบอกอนาคต ในกรณีนี้ก็คือ ฝันจาก เป็นนิมิตนะจากกำลังสมาธิ แล้วก็ความฝันที่กรณีที่พูดไปเบื้องต้นคือของปุถุชนบางทีสติอ่อนมันก็ปรุงแต่งไปตามขันธ์นะของร่างกาย จะไปยึดถืออะไรไม่ได้ แต่จะเป็นแบบใดก็แล้วแต่นะถ้าผู้ปฏิบัติธรรม ก็ไม่ต้องไปเอามาเป็นสาระยึดถือ แต่ก็อาจจะมีประโยชน์ได้บ้างคือเห็นว่าเวลาใจเราไปยึดถืออะไรนะ อันนั้นมันก็เป็นความทุกข์ นะอันนี้ก็เห็นได้บ้าง ฝัน บอก อนาคต อื่นๆอีกเช่น เราทำบาปกรรมทำชั่วอะไรไว้ แล้วมันก็ฝันเห็นว่าเราทำอันนี้อันนี้อันนี้ไว้เยอะแยะมากมาย อันนี้ก็บอกได้อนาคต เราก็ต้องระมัดระวัง ถ้าเป็นกรรมที่มันหนักกรรมที่มันมากเราก็ต้องระวัง ว่าเราถ้าเราล่วงลับดับชีพไปแล้ว เราจะไปทุคติได้ ถ้าเราเคยอ่านประวัติ ของบุคคลที่ประเภทว่า ตายแล้วฟื้นหรือว่าระลึกชาติหรือว่า ผู้ที่อยู่ในสภาวะใกล้ตายนะบางคน ทำบาปกรรมอะไรมา พอตอน จะเสียชีวิตบางที มันปรากฏเป็นนิมิตนะ นิมิตหมายแล้วก็ตัวเองก็ไปทำสภาพอาการ นั้นๆนั้นๆนั้นๆมีกรณีหนึ่งนะพ่อของเพื่อน ป่วยด้วยโรคร้ายนะ ว่าตอนที่จะเสียชีวิตก็ ก็อาตมาก็ไปเยี่ยมนะ แล้วก็ลูกก็เล่าให้ฟังว่า พ่อปวดสะโพกมากนะ ปวดทรมานที่สะโพกมากกว่าจุดอื่นเป็นพิเศษนะ ก็มาทราบในภายหลังว่าพ่อนี่เมื่อก่อนก็ เคยเลี้ยงม้า แล้วก็ต้องฉีดยาม้าฉีดที่สะโพก แล้วม้ามันก็เจ็บมันก็ทรมาน ก็ไม่รู้ว่าเป็นความประจวบเหมาะหรือว่ามันเป็น กรรมสิ่งใด อาตมาภาพก็เลยบอกกับ กรณีของ โยมเมื่อวานที่ไปเยี่ยมแต่บอกครั้งก่อนวันก่อนนู้นที่ไปเยี่ยม บอกว่า ถ้ามันมีความเจ็บความปวดอะไรเนี่ย ถ้าเรากำหนดสติรู้ได้ก็ดีจะดีมาก แยกแยะนะ อารมณ์แยกแยะเวทนา แต่ถ้ายังไงแล้วก็อย่าลืมพิจารณาว่าบางครั้งมันก็ถือว่าเป็นกรรม เคยทำไว้ เราอาจจะเคยทำกรรมอันใดไว้ ถ้ามันเป็นกรรมเป็นเวรเป็นกรรม ก็ถือซะว่าทุกขเวทนานี้ความเจ็บปวดนี้ เราใช้กรรม ที่เคยทำกับ คนอื่นไว้เสีย โยมเขาไม่ได้บอกว่าเขาทำอะไรบ้าง แต่ว่าเขาน้ำตาไหล เขาน้ำตาไหลน้ำตาไหลเยอะเลยแหละ น้ำตาไหลเยอะเลย เมื่อวานนี้ก็ ไปเยี่ยมก็เลยไม่อยากจะให้เขา ร้องไห้ไม่อยากจะให้อะไรอยากจะให้ยิ้มอยากให้หัวเราะ เมื่อวานลิฟต์เต็มเดินขึ้นตึก12ชั้น ก็พอไปถึงก็บอกว่าโอ้วันนี้เดินขึ้นตึก12ชั้นโอ้คนป่วยหัวเราะเลยนะแล้วโอ้ดีแล้ววันนี้มาเยี่ยมแล้วหัวเราะบ้าง ให้สดชื่นบ้างให้หัวเราะบ้างให้สดชื่นบ้าง แต่ก็ฝากไว้ว่าอย่าลืมภาวนานะ นึกถึงพระพุทธเจ้านะนึกถึงพุทโธนึกถึงพระพุทธเจ้านึกถึงพุทโธนะ ไม่กลัวตายก็ดีละไม่กลัวตาย มองไปที่ชีวิตตัวเองก็ภูมิใจหมดทุกอย่างแล้ว ความเป็นสามีความเป็นพ่อความเป็นคนความเป็น พุทธศาสนิกชนอะไรก็ เรื่องพวกนี้เรื่องความป่วยเรื่องความเจ็บความตายอะไรธรรมดาทำใจได้ก็ดีแล้ว นี่ก็ต้องดูเขาที่ตอนที่มีสติดีนะ จะดูตอนที่ <coughs> สติอ่อนตอนเพ้อๆเนี่ย ก็อาจจะบอกได้บ้างว่าจิตใต้สำนึกอาจจะมีอะไรบ้าง แต่ถ้าเราดูเขาก็ดูตอนสติดีๆแล้วก็ ตอนที่ ตอนที่จะ เปลี่ยน จาก มีชีวิตเป็นไม่มีชีวิตคือตอนที่ลมหายใจจะดับ สิ่งที่ปรารถนาของคนน่ะส่วนใหญ่ก็จะปรารถนาว่า ไม่อยากตายแบบทรมานไม่อยากตายแบบเจ็บปวด แต่บางครั้งเนี่ย มันหลีกเลี่ยงไม่ได้นะ มันหลีกเลี่ยงไม่ได้นะ อาตมาภาพเองเนี่ยเคยโดนตะขาบกัดนะสัตว์มีพิษกัดเข้าโรงพยาบาลนะ หมอฉีดมอร์ฟีนแล้วก็ ความเจ็บไม่ลด ฉีดไป2เข็มหรือ3เข็มจนหมอบอกว่า มันฉีดมากกว่านี้ไม่ได้แล้วฉีดมากกว่านี้เนื้อจะตายแล้ว อันนี้ก็แสดงให้เห็นว่าแม้ว่าเราอยู่ที่โรงพยาบาล เขามียาที่ทำให้ความเจ็บปวดมันลดแต่มันก็ไม่ใช่ว่า เขาจะสามารถใช้ได้ทำได้ ให้ความเจ็บปวดเรานะไม่ลด เราทำได้ตอนนั้นก็คือกำหนดสติ ภาวนา ต้องกำหนดสติภาวนาให้ได้ มากที่สุด นี่เช่นกันนะ เราเนี่ยเวลาที่มีความเจ็บปวด คนโดยส่วนใหญ่ก็จะปรารถนาว่าโอ้ ถ้าเกิดถามว่า เลือกได้อยากตายแบบไหน คนส่วนใหญ่ก็จะบอกโอ้อยากจะตายแบบไม่ทรมาน แต่ ในสมัยพุทธกาลนะ คนที่ตาย แล้วเจอทุกขเวทนาเนี่ย รู้ธรรมเห็นธรรม เยอะมากนะ คือหมายความว่าท่านไม่ได้หลบ ความตายไม่ได้กลัวความตายแหละแล้วก็ไม่ได้หลบทุกขเวทนา กลับใช้ทุกขเวทนานั้นน่ะ พิจารณาปล่อยวางเป็นธรรมะเห็นพระไตรลักษณ์ แล้วก็ละความยึดถือ ก็ รู้ธรรมเห็นธรรม ดังนั้นถ้าจะดีสักกว่าถ้าเราจะปรารถนาว่า ตายแบบไหนก็ได้แต่ให้เรารู้ธรรมเห็นธรรม ตายแบบไหนก็ได้ที่จะให้เรารู้ธรรมเห็นธรรม อันนี้ก็ดีนะจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดประเสริฐสูงสุด และพระอริยเจ้าหลายๆองค์ ก็รู้ธรรมเห็นธรรมขณะก่อนตายนี่แหละ ก่อนมรณภาพก่อนตายนี่แหละ ดังนั้นก็พิจารณาเป็นธรรมะได้เนี่ย ว่าเรื่องเกี่ยวกับ ความฝัน ว่ามันก็เป็นขันธ์ ก็ไม่ควรไปยึดถือแต่ฝันบอกเหตุ ในอนาคตแม้ว่าจริงก็ไม่ควรยึดถือ หรือฝันบอกอดีต ไม่ใช่อนาคตกับบอกอดีต อดีตคือควรทำคือทำอะไรไปแล้วบ้าง ฝัน บอกอนาคตฝัน บอกอดีต ฝันกลางวัน ฝันกลางวันคืออะไรคนอยู่ในปัจจุบันนี้แต่ใจไม่อยู่ในปัจจุบันนะใจปรุงไปใน เรื่องอื่นฝันกลางวัน คนไทยก็เรียกว่า สร้างวิมานในอากาศอย่างนั้น สร้างวิมานในอากาศ แต่ว่า จะอย่างไรก็แล้วแต่นะการเจริญสติเนี่ยเป็นสิ่งที่เราจะต้องทำ ถ้า เรา มีสติดีเวลาที่เราทำอะไรเราจะ มีความ พินิจพิจารณาใคร่ครวญก่อนทำ <coughs> นึกถึงบทพระบาลีพุทธศาสนสุภาษิต ที่ท่านกล่าวไว้ว่า นิสสัมมะกรณังไสยโย แปลว่าอะไร ใคร่ครวญแล้วจึงทำดีกว่า ถ้าเราเอาฝันถึงในอดีตถึงเรื่องที่ไม่ดีที่เราเคยทำไปในอดีต นั่นก็คือ ตอนนั้นในอดีตเราไม่ใคร่ครวญก่อนทำ เราก็เลยเสียใจมาถึงในปัจจุบัน ดังนั้นในปัจจุบันก็ สติมโตสถาปทังผู้มีสติมีความเจริญทุกเมื่อ ก็อยู่กับปัจจุบัน ไม่ต้องไปอยู่กับอดีตไม่ต้องไปอยู่กับอนาคตแล้วก็ไม่ต้องฟุ้งไปในปัจจุบันสร้างวิมานในอากาศ ก็มีสติอยู่ในปัจจุบันอยู่กับปัจจุบัน ตัดหมด แล้วมันจะเป็นอะไรจะอะไรก็ไม่ต้องไปสนใจมัน นี่ในภาวะทั่วไปปัจจุบันแบบไม่ได้ป่วยนะ ยิ่งภาวะที่ป่วยแล้วนะยิ่งต้องภาวนานะ ไอ้ภาวนาทุกวันนี้เนี่ยภาวนาไว้เพื่อ ตอนปัจจุบันก็ไม่ทุกข์แล้วก็ตอนป่วยก็ไม่ทุกข์ แล้วยิ่งป่วยก็ยิ่งต้องภาวนา ยิ่งแก่ก็ต้องยิ่งภาวนานะ ยิ่งเป็นเด็กๆก็ยิ่งต้องภาวนานะ ไม่ใช่บอกว่าเดี๋ยวป่วยแล้วบอกว่าเดี๋ยวหายป่วยเดี๋ยวค่อยไปวัดไปภาวนา หรือแก่แล้วก็โอ้แก่แล้วไม่ภาวนาดีกว่าให้หนุ่มสาวภาวนา เดี๋ยวพอหนุ่มสาวหรือเป็นเด็กก็บอกโอ้ยังไม่แก่เลยยังไม่ต้องภาวนาไม่ใช่หรอก ขึ้นชื่อว่าการภาวนาเนี่ยต้องทำในทุกเพศทุกวัย การเจริญสติ วันนี้ญาติโยมมาทำบุญก็ขออนุโมทนาให้มีความสุขความเจริญนะก็ขอฝากข้อคิดไว้ในวันนี้นะด้วยประการฉะนี้เจริญพร